ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ทหารผ่านศึกนะครับ นี่เล่าประสบการณ์อ่า การรบให้ น้องๆฟังหน่อยครับ
เอ่อผมไป ไอไปเวียดนามกองพลเสือดำนะผลัดที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งลงเรือสัตหีบยี่สิบกรกฎาคมหนึ่งหนึ่งนะกลับเมื่อสามสิงหาหนึ่งสอง ขากลับก็เครื่องบินสี่ร้อยสามสิบสองชั่วโมงครับ ผมไปหน่วยไปอยู่หน่วยสนับสนุนการช่วยรบ เราสรรวุฒินะถ้าช่วยรบกับพวกปืนใหญ่พวกอะไรต่างๆเนี่ยการช่วยรบก็เวลา combat loss สูญเสียในการรบเนี่ยเวลารบไอ้พวกไอ้เวียดกงอะนะเวียดนามเหนือ ก็เสร็จแล้วก็ ถ้ามันสูญเสีย combat loss จากรถสายพานลำเลียงพลปืนใหญ่ต่างก็สามารถไปเบิกที่ลองบินนะนะเบิกเสร็จบางครั้งต้องขับไปส่งถึงพื้นที่เลยในใน combat zone นะก็นี้ก็ กลับมาก็ก็ได้พอสลเพิ่มค่าสู้รบตอนไปจ่าสิบเอกนะครับเพิ่มค่าสู้รบ ไอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะเสร็จแล้วก็มาอยู่หน่วย พลร่มปัจจุบันเขาเรียกว่าทหารส่งทางอากาศนะก็ไปโดดร่มที่ลพบุรีไปรายงานตัวที่ศูนย์ความพิเศษจังหวัดลพบุรีเสร็จแล้วก็ไปรับร่มที่ค่ายเอราวัณ จากเอราวัณก็ นั่งรถไปไปที่บนสองโคกกระเทียมก็บินน้อยที่สองนะโดดร่มจากดอนเมืองบนหก มาขึ้นโดดร่มแล้วก็โดดลงก็โดดมา เกือบสิบเอ็ดปีนะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่มพอดรเพิ่มค่าโดดร่ม สองพันสองร้อยหกสิบห้า นะตอนนั้นก็ปรากฏอยู่หน่วยรบพิเศษของกรมการรักษาดินแดน ตำแหน่งผมขณะนั้นก็อาจารย์แผนกวิชาการสงครามพิเศษกองการศึกษาศูนย์การฝึกกำลังสำรองกรมการรักษาดินแดนเป็นโดดมีทหารพลร่มหรือปัจจุบันเรียกทหารส่งทางอากาศสี่สิบกว่าคนก็ไปโดด ประโดดประจำแล้วผมร่างกายมันพร้อมตลอดเพราะนั้นก็บางทีไปแทนเขาปวดเจ็บอะไรต่างๆแล้วก็สามารถไปโดดกล้าคุยได้ว่าโดดมากที่สุดที่ในกรมการสายแดนครับ
นี่ครับล่มนะครับมีอ่าดาวแล้วก็ช่อช่อชัยพฤกษ์เนี่ยต้องโดด
นี่ ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบร้อยกว่าครั้งนะ
โอ้
ครับรอขั้นที่สนามโดดตอนนั้นสนามโดดเอราวัณมันมีเขาสามลูกนะเขาหินหนีบเขาพระพุทธเขาเอราวัณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ลมจะลมจะพัดมาจากเขาหินหนีบแล้วดึงร่มต้านลม ก็ใช้ร่ม เอ็ม ซี วัน แดด วัน บี เนี่ยดึงซ้ายไปซ้ายดึงขวาจับสองคู่หน้าเตรียมลงพื้น
เจ็บไหมครับเวลาลง
มีตอนเมษาโดดเจ็บไปโดดอีกสนามหนึ่งโหเจ็บ ขยายว่าต้นหญ้าเล็กๆถอนสองมือจะมือเขาว่าโดดถึงพับต้องวิ่งตัดทางลมเนี่ยจะให้ลมมันหบอันนี้ก็โหทั้งสามสี่ครั้งก็จะนั่นได้ถ้าเราปอกเปิดแต่ใส่เสื้อชุดเผือแขนยาวครับไปโดดตัวโดดที่สนามเนี่ยที่ไอ้พระแต่นี้ต้องสมัยองค์พาท่านไปเสด็จไปที่โดดที่โน่นก็เปลี่ยนจากสนามเอราวัณเป็นสนามพัชรกิติยาภานะรอบในเขาสามลูก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยเขาเห็นดีลมจะพัดตั้งเดินโล่นต้านลม <laughs> ถ้าตามลมนี่ก็ยิ่งกับบิ๊กไบค์อีกวูด <laughs> ครับ
โอ
มีอะไรนะอีกอะ
โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ให้ฟังครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับเพราะนั้นก็สัญลักษณ์ยังติดปีก
โอ้โห
บอลอะไรอยู่
หมวกแดงครับ
หมวกแดงบาเล่
นักรบหมวกแดงของเรานะครับ
ครับ
ครับ
หมวกแดงผมอยู่เราเทคนิคแต่ว่าเป็นไปอยู่หน่วยรบพิเศษเขาไม่จำกัดเรานะทุกเราอย่า
ครับ อ๋อ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ทหารผ่านศึกนะครับอ่าก็เราก็จะมาถามว่าแต่ละท่านนะครับ มีอายุเท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่สำหรับคนแรกครับ
ผม แปดสิบครับ
แปดสิบ
ครับ
ขออนุญาตครับ
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ
อ่าเหลืออีกสามปีก็ได้ร้อย
อีกสามปี โอ้โหเก้าสิบเจ็ด
แต่จะตายก่อนหรือเปล่ายังไม่รู้
อันนี้
กับผมเก้าสิบปีกับสามเดือนนะ
เก้าสิบปีขออนุญาตครับ อายุเท่าไหร่กันแล้วครับ
แปดสิบเจ็ดครับ
แปดสิบเจ็ด โอ้ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบแปดครับผม
โอ้ยรวมไปกี่เป็นพันไหมเนี่ย
โอ้ นี่ครับ ก็อยากจะทราบว่าเคล็ดลับยังไงครับ ตอนนี้อายุเก้าสิบเจ็ดแล้วยังแข็งแรงอยู่เลยครับ
หายใจเข้าไว้ ถ้าไม่หายใจก็ เราต้อง ขอโทษนะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส นะ
ออกกำลังกาย
อย่าไปเครียด
ออกกำลังกายประจำ
ออก มองโลกในแง่ดี อย่าไปเครียดอย่าไปเส้นประสาทอาจจะแตกมันสมองอาจจะเสียหายได้ ถ้าเรามองอะไรต่ออะไรเนี่ยมองมองเนี่ย ปรับทุกอุบิดปากหลักชักจูงจัดตั้งอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ เออเราแนะนำลูกหลานของเราให้มัน อยู่ในศีลธรรม รู้จักทำมาหากินรู้จัก ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมนะมันก็มีความสุข
โอเคครับ สุดยอดแล้วครับ โหเหรียญนี่คือโอ้โหได้จากที่ไหนมาบ้างครับ
อ่า ฮะ
นี่ครับ ก็อยู่กับคุณคุณตานะครับ
เลยฮะ
ถ้าเกาหลีเนี่ยคงร้อยได้ไหมคะ
ก็
ใครเกาหลีคะ
ผมไปเกาหลีรุ่นสามฮะ ไปเวียดนามรุ่นหนึ่ง
ก็ประมาณอายุเก้าสิบได้ไหมคะ
ตอนนี้เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดนะ
พ่อพ่อแม่
พ่อคุณ
พ่อหนูถ้าอยู่ก็คงจะเกือบร้อย <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นลบค่ะ
เลยชื่ออะไรชื่ออะไร อ๋อ
แต่ว่าสมัยนั้นเห็นเขาเป็นอะไรยุวชนอะไรใช่ไหมคะ
ฮะ
สมัยนู้นนะเห็นพ่อเล่าเป็นเป็นพวกยุวชนเขาก็เรียกเหมือนกันนะ
เนี่ยเขาเขาจะให้เนี่ยก็จะมีรายชื่อมาของเกาหลีเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย นี่มีคุณดูรายชื่อมานี่ของผมอยู่ตรงนี้
แต่ก็ดูยังแข็งแรง
โอ้
อ่าเพราะว่าเหรียญต่างๆนี่นะฮะ
พันเอกบุญยืน
จะต้องมีการมอบให้ ไม่ใช่ว่าไปหาเอามาติดกันได้
โทษนะคะ
แล้วนี่นี่นี่ทูตเกาหลี ทูตทหารเกาหลี
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้ที่บ้านผมที่บ้านที่ไร เขาจะมีรายชื่ออยู่
อันนี้อยากอยากทราบว่าเหรียญที่ที่อยู่นี่มีเหรียญอะไรบ้างครับ
บัวนี่
<laughs>
ที่
ก็มันหลายครั้งฮะเพราะว่ามาเนี่ย
โอ้หลายครั้ง
วีรชนหาญกล้าผู้สละชีพจากการปฏิบัติหน้าที่กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา
แต่ละครั้งก็เดี๋ยวก็มา ผมบอกว่าอย่าเอาให้ผมมากเลยเดี๋ยวตกน้ำตาย
บรรจุณห้องบรรจุอัฐิ
<laughs> แย่เกินไป
ใช่ครับเยอะเยอะมาก
ภายใน
ฮะแย่
เลยครับ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้
มากฮะแย่มาก
เพื่อสดุดี
โอเคครับก็
วีรชนผู้ที่ได้สร้างวีรกรรม
ท่านก็
ปกป้อง
แข็งแรงมากนะครับตอนนี้
แผ่นดินไทย
ก็ขอบคุณนะครับที่ยัง
หลังจาก การประกอบพิธี
มาให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรง
มาไม่มาไม่ได้ลูกน้องแยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังนัดกันไว้ว่าจะมา
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูล
มันผมอยู่ปากใต้สิบห้าปี
ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการ
อยู่กับแม่ทัพปิ่นแม่ทัพจวนแม่ทัพหาร
ประกอบพิธีบรรจุอัฐิ
ตายหากันเกลี้ยงไปหมดแล้ว
ในเวลาเก้านาฬิกา
<laughs> หมดแล้ว
จากนั้นจะเป็นการประกอบพิธีจุดตะเกียงตามประทีป
อยู่ใต้สิบห้าปีครับ อยู่กับแม่ทัพสัน จิตปฏิมา
เพื่อสดุดี
แล้วก็
บูชาทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิ
หาลีลานนท์อะไรเงี้ยครั้งสุดท้ายอยู่กับ
โดยท่านผู้อำนวยการองค์การสภาผ่านศึกไทยท่านในราชูปถัมภ์
กิติรัตนฉายา
ก็ยังไงอยากให้
ประกอบพิธีจุดตะเกียงตาม
อ่า คุณตานะครับฝากอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่หน่อยครับตอนนี้ครับ
ขอขอขอโทษเถอะ ตอนนี้บ้านเมืองกำลังต้องการความสามัคคีเพราะศัตรูของเราคือเขมร แล้ว ลูกน้องผมนี่นี่ผมไปนอนที่สุรินทร์อยู่เก้าวันนะวันแรกไปนอนนี่มันยิง
มือนี้เอาใหม่มือให้นิ้วชิดกันมือขวา
คอมาเลยฮะลูกน้องผมขาขาดคนหนึ่งแล้วบาดเจ็บอีกสองคน
ชิดกันเปิดมือประมาณสิบห้าองศา
โอ้โห มา
หางคิ้วขวา
ผมไปทำอาหารส่ง
มือลง เอามือลง ตรงหน้าเยียด เอาขึ้นหน่อยตรงหน้าเยียด
<laughs>
มือลง เลิกแถวเฮ้ เลิกแถวเฮ้
เยี่ยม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 
ก็ฝากกำลังใจให้น้องๆที่กำลังปฏิบัติหน้าที่หน่อยครับ
ฮะฮะ คือถ้าไม่มี อ่านักรบที่เสียสละนะฮะบ้านเมืองเราคงจะอยู่ไม่ได้นะฮะ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกแต่ ทุกคนก็ มุ่งไปตามทางของตัวเองนะแต่ว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปหมิ่นดูถูก พื้นแผ่นดินไทยเรา อย่างพระนเรศวรเนี่ยอย่าง ศึกตั้งหลายครั้งเนี่ย ย่าโมงเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงเนี่ยยัง สู้ มือก็ไกวดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่ ไม่ใช่หญิงหญิงไทยไม่ใช่ชั่วไหนไถถากไหนตากตำไหนทำครัวใช่แต่รู้จักจะยั่วผัวเมื่อไหร่ ใช่ไหม
ครับ
สู้กับพม่าเนี่ย เรียกผู้หญิงมา ดูแลพม่าให้กินเหล้ามั่งนอนเมาเละเทะเลย
ครับ
นะ ต้องใช้กุศโลบาย
ครับ
ใช่ไหม
ใช้กลยุทธ์
<laughs> กลยุทธ์
<laughs>
เพราะอย่างนั้นนะมันมัน แหมไอ้นี่มันสอนกันไม่ได้นะ
ครับ
แต่ว่ามันเกิดจากความสำนึกนะ
ครับ
ความสำนึกในหน้าที่ของเรานะ
โอเคครับ
คิดดีทำดีและพูดดี
คิดดีทำดี
อ่า คิดดีทำดีและพูดดี
ไม่ใช่ว่าฮะเขายืนตรงเคารพธงชาติแล้วไปมือไขว้หลังแล้วกูไม่รู้เลยอะไรเลยอย่างนี้มันเยาวชน
ครับ ถ้า ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไม่ได้นะ
ใช้ไม่ได้
โอ้โหมัน
และเป็นและเป็นถึงหัวหน้าพรรคเลย
เออหัวหน้าพรรคอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้นะไม่อยากจะพูดอะไรมากอ่ะ
ครับ
ขอให้สำนึกบ้างว่าโอ้โหขนาดผมเนี่ยเก้าสิบเจ็ดปีนะ นะ ผมอยู่ทั่วประเทศไทยนะ อยู่ปัวน่านขึ้นไปถึงทุ่งช้างห้วยโขน โอ้ อยู่ใต้นี่ อยู่ใต้นี่ท่องช้างลำในลำสินเขาคามกงหลาชลัดบ้านพูดจังหวัดพัทลุงนี่ ลุยหมด ภาคใต้นี่อยู่ยะลา พวก คอมมิวนิสต์ โจรจีนอะไรมาอยู่กับผมหมดนะ
ครับ
ผมปล่อยกลับบ้านหมดเลย เอามาขังไว้ทำไมแต่ว่าอย่าหนีนะอย่าไปทำมาหากินนะ ผม แม่ทัพมาดู มาตรวจเยี่ยมบอกไม่เห็นมี ผมปล่อยกลับบ้านหมดแล้วครับ เอามาขังไว้ทำไม คนเนี่ยมันมีคุณค่าใช่ไหมเขาจะไป ตัดยางกรีดยางไปทำมาค้าขายอะไรเงี้ย เออแล้วเราจะเอามาขังไว้ได้ไงแต่ว่าขอร้องว่าอย่าอย่าหนีต้องมารายงานตัวผมนะ <laughs> ทุก
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
ๆแหม